السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلون عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ناصر ولا معين فتعالى الله الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وأصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักและเคารพยิ่งทั้งหลายทุกๆท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเราได้ทรงบัญชาใช้ให้เราท่านทั้งหลายได้มี ความยำเกรงต่อพระองค์ ด้วยการปฏิบัติตามบัญชาใช้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างสุดความสามารถของเราท่านทั้งหลาย และละเลิกออกห่างจากทุกสิ่งทุกเรื่อง ที่เป็นบัญญัติห้ามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง มีการปฏิบัติอิบาดะห์ มีการเคารพภักดีมีการสวามิภักดิ์ แด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดชีวิตของเราท่านทั้งหลาย นั่นคือ จุดประสงค์อันยิ่งใหญ่ที่เราเกิดมาบนโลกดุนยาใบนี้ ในท้ายที่สุด เราจะต้องเป็นบุคคลที่ศิโรราบที่สวามิภักดิ์ แด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ ตลอดชีวิตของเรา เลยทีเดียว วันนี้วันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม 2564 ตรงกับวันที่ 8 เดือนรอบิอุลอาววัล ปีฮิจเราะห์ศักราช 1443 นับเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ชีวิตของเราได้มาประสบพบเจอกับเดือนรอบิอุลอาวาล เป็นเดือนที่บรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสูติ ท่านนบีของเราเกิดในเดือนรอบิอุลอาวาลเดือนนี้ เกิดมาบนโลกดุนยาใบนี้ และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเราก็ได้ทรงแต่งตั้งให้นบีของเราเป็นศาสนทูต ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำหน้าที่เผยแผ่ เชิญชวน มนุษยชาติทั้งหลายไปสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นศาสนทูตที่ทำหน้าที่เผยแผ่ เชิญชวน มนุษยชาติทั้งหลายสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องการที่จะให้เราท่านทั้งหลายมีศรัทธาที่ถูกต้อง อยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง รู้ถึงเส้นทางชีวิต ที่เราจะเดินทางไปสู่โลกอาคิเราะห์อย่างปลอดภัย ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องรับภาระที่หนักอึ้งนี้ตลอดระยะเวลาของท่าน23 ปี เศษด้วยกัน ท่านได้ทุ่มเทท่านได้มีความอดทนเสียสละ ด้วยความเพียรพยายามด้วยความเหนื่อยยาก ด้วยชีวิตของท่าน เพื่อที่จะนำอิสลาม มาส่งต่อให้กับพวกเราท่านทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายได้รับอิสลาม อย่างง่ายดาย ไม่ต้องออกไปรบ ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ ไม่ต้องพบกับความยากลำบากใดๆเลย ซึ่งต่างกับบรมศาสดาของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในอดีต รวมถึงบรรดา ซอฮาบะห์ของท่าน เสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิต พิกลพิการ ต้องถูกไล่ออกจาก บ้านเกิดเมืองนอน เรา ได้รับอิสลามมาอย่างง่ายดายเหลือเกิน ยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากเสียอีก เรา มีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นที่พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลาย ที่เราสามารถจะปฏิบัติได้ก็คือ การที่เราได้ปฏิบัติตามหลักการของศาสนาอิสลามให้ครบถ้วนสมบูรณ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้ให้อะไรอะไรก็แล้วแต่ให้เรากระทำ พระเจ้าของเราศาสดาของเราใช้อะไรให้เรากระทำ ก็ขอให้เราได้ปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้ครบถ้วนสมบูรณ์ สิ่งใดที่ท่านนบีของเราได้ห้ามไว้ สิ่งใดที่พระองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ห้ามไว้ ก็ขอให้เราได้ละทิ้งแค่นี้เอง เรานี่มีหน้าที่แค่นี้จริงๆไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันไม่ต้องไปเสียเลือดเสียเนื้อเสียลูกเสียหลานเสีย คนที่ตนรักเสียสมบัติเสีย อวัยวะ ต้องพิกลพิการต้องล้มหายตายจาก ซอฮาบะห์ของท่านนบีที่ฝังอยู่ที่กูโบบาเกียมากกว่าเป็นหมื่นๆคน ที่เสียชีวิตเพื่อนำอิสลามอันเป็นที่รักยิ่งเนี่ยมามอบให้กับเราและเราเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลย แค่รักษาสิ่งที่เป็น คำสอนของอิสลามเท่านั้นเอง นั่นคือหน้าที่ของเราเราผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายมีความรัก มอบความรักอันบริสุทธิ์ แด่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่รักนบีแค่สติ๊กเกอร์แค่ลมปาก หรือแค่ อ่านประวัติเมาลิดนบีอย่างเดียว รักนบี อย่างบริสุทธิ์ใจนี่นักวิชาการอิสลามพี่น้องผู้ศรัทธาท่านได้สรุปไว้หลายข้อ ถ้าจะศึกษากันก็ต้องในห้องเรียนผมจะสรุปมาสักสองข้อแล้วกัน สิ่งที่เป็นการแสดงออกถึงความรัก ที่เรามีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินติซามุตออะติฮิฟีอัมริฮิวะนะฮยิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ข้อที่หนึ่งจำเป็นต้องเชื่อฟังนบีของเรานบีของเราใช้อะไรเราปฏิบัตินบีอะไรห้ามนบีของเราห้ามอะไรห้ามสิ่งใดไม่กระทำ เราก็ละทิ้ง นั่นแหละคือ ความรักอันบริสุทธิ์ที่เรามีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในประการที่สองอิฮยาอุซุนนะติฮิ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการฟื้นฟู ปฏิบัติตามซุนนะห์แนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราทุกคน คงจะทราบ ที่จำเป็นต้องทราบด้วยซ้ำไปไม่ใช่คงจะทราบจำเป็นต้องทราบกันทุกคนในเรื่องสิ่งที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา เราเกิดมาเป็นมุสลิมเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า นบีของเรามีแบบฉบับแบบไหนอย่างไร คิดว่าทุกคนก็คงจะทราบเราก็ปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นซุนนะห์เป็นแบบฉบับอันงดงาม ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่คุณค่ายิ่ง พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทั้งหลายเกียรติภูมิหรือจริยวัตรอุปนิสัยบุคลิกลักษณะแบบอย่างอันงดงามของบรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยได้ถูกถ่ายทอด แปลเป็นภาษาต่างๆในโลกนี้อย่างมากมายเราก็มีครับหนังสือตำรับตำรา ที่เกี่ยวข้องกับชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เกี่ยวข้องกับแบบฉบับ จริยวัตรแบบฉบับการกระทำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันมีมากมายที่เราสมควรอย่างยิ่งที่จะนำมา ไว้ในครอบครัวของเราให้เราได้อ่านให้ภรรยาของเราได้อ่านเพื่อที่จะได้ดำเนินชีวิตตามแบบฉบับของบรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายอันเวลาอันน้อยนิดนี้ผมอยากจะขอบอกกับพี่น้องถึงเรื่องส่วนหนึ่ง ที่เป็นคุณลักษณะที่น่ารักของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา ที่พอที่จะยกตัวอย่างให้กับพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายเพื่อจะนำไปสู่การปฏิบัติ อันเข้มข้น ในเรื่องแบบอย่างของท่านนบีท่านพูดจริงทำจริง ข้อที่หนึ่งเนี่ยผ่านไหมครับเนี่ย ท่านนบีของเราพูดจริงทำจริง พี่น้องลองดูซิว่าสัก หลายๆประการที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเราได้ปฏิบัติได้กี่ข้อ ถ้ายังไม่ได้ก็พยายาม เรามีสิทธิ์ที่จะพยายามที่จะกระทำสิ่งที่เป็นสุนนะห์เป็นแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพูดจริงทำจริงท่านเป็นคนเรียบง่าย ไม่ชอบชีวิตที่วุ่นวายท่านเป็นผู้ใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ท่านรักคนจน มนุษย์ในโลกดุนยาใบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะรักคนรวยคนมีเกียรตินบีของเรารักคนจน ท่านรักความสะอาด ท่านชอบเยี่ยมคนป่วยนบีของเราจะให้ความสำคัญกับการเยี่ยมคนป่วย และไปขอดุอาขอพรให้กับคนที่เจ็บป่วย ท่านให้เกียรติกับแขกผู้มาเยือน ท่านทำงานด้วยตัวของท่านเอง งานในบ้าน มีสักกี่คน เราส่วนใหญ่ผมเองก็เหมือนกันแหละครับคอยชี้นิ้ว แต่ท่านนบีของเราไม่ครับทำงานด้วยตัวของท่านเองรีดนมแพะเองซักเสื้อผ้าเองให้หญ้าอูฐ เองท่านปะเย็บเสื้อผ้าของท่านเอง ท่านซ่อมรองเท้า ของท่านเอง ท่านไม่เคยปฏิเสธผู้มาขอท่านนบีของเราไม่เคยเปิดโปงความชั่ว ตำหนิของผู้ใดทั้งสิ้น อัลลอฮ์มันช่างน่า รักเหลือเกินนบีของเรา ไม่เคยเปิดโปงไม่เคยไปทำลายเกียรติ ของคนอื่น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่แสดงออกถึงพฤติกรรมหยาบคาย ท่านนบีของเราไม่ชอบทะเลาะวิวาท บรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราท่านได้กล่าวไว้ ผมสรุปสักตอนหนึ่งแล้วกัน อานะซะอีมุนบิบัยติน ฟีรอบตินญันนะติลิมันตะรอกัน มิรออะวะอินกานะมุฮิกกอน ฉันจะเป็นผู้รับประกันบ้านหลังหนึ่ง คฤหาสน์อันใหญ่หลวงในแดนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีรับประกันว่าเขาจะได้ บ้านรับรองพิเศษในสวรรค์ สำหรับผู้ที่ละทิ้งการทะเลาะวิวาทกัน แม้ว่า เขาจะเป็นฝ่ายถูกก็ตาม ถูกนะครับ แต่นิ่งเสียดีกว่า เราก็หัวชนฝาครับถ้าถูกแล้วหัวชนฝาตายเป็นตายแต่นบีไม่ครับ แม้แต่สิ่งที่เขาพูดถูกต้อง เขาเลือกที่จะไม่ทะเลาะกับผู้อื่น เพราะจะนำไปสู่การด่าทอการสาปแช่งในท้ายที่สุด เป็นศัตรูกัน นี่คือ สิ่งที่ท่านนบีของเรารับรองว่าคนที่มีลักษณะดังกล่าวเนี่ย จะมีโอกาสได้ คฤหาสน์ได้สวนสวรรค์ได้บ้านรับรองพิเศษในสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ของเราไม่ถือโทษโกรธแค้นชอบที่จะให้อภัย วันที่ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราได้รับชัยชนะเด็ดขาดต่อชาวมักกะฮ์ศัตรูที่เคยจองล้างจองผลาญ เคยไล่นบีออกจากบ้านเกิดเมืองนอน ไล่ล่าต้องการสังหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันที่อิสลามของเราชนะ พวกเหล่านี้ถูกนำตัวมายืนต่อหน้า ท่านศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ในวันนั้น ขณะนั้นนบีของเรามีอำนาจมีความสามารถที่จะจัดการ จะฟันคอจะสังหารได้ แต่ท่านนบีของเรากลับให้อภัยทั้งหมด ให้อภัยแม้แต่คนที่ จะฆ่าท่าน อัลลอฮ์นี่มันสุดๆเงี้ย เราเนี่ยแค่มาด่านิดก็หัวแทบจะไม่ดูไม่ยัดกันแล้วแทบจะไม่ละหมาดกันแล้ว คนที่จะฆ่าท่านนบีให้อภัย และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่าฟะอันตุมุตุลากออู วันนี้ไม่มีการกล่าวโทษไม่มีการสังหาร พวกท่านทั้งหลายทั้งหมดเป็นอิสระแล้ว พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลาย ขอฝากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในช่วงสุดท้ายว่า มานิตตะบะอาซุนนะตีฟะกัดอะฮับบะนี ใครก็ตามที่ได้ปฏิบัติตามแนวทางของฉัน ปฏิบัติตามแบบอย่างของฉัน เท่ากับเขาได้รักฉันแล้ว วะมันอะฮับบะนีกานะมะอีฟิลญันนะฮ์รอวาฮุลบุคอรี บุคคลใดก็ตามที่รักฉัน เขาจะได้อยู่กับฉันในสวรรค์ เราปรารถนาที่จะ อยู่ในสวรรค์กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ต้องพยายามที่จะปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีศอลาวาตต่อท่านนบีของเราให้มากๆอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวันศุกร์ อย่าขาดศอลาวาตนบีจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินน่ะตั้งแต่ซุโบฮ์เรื่อยไปเลยศอลาวาตนบีให้เยอะๆง่ายๆเบาลิ้นอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดแค่นี้อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดศอลาวาตต่อท่านนบีให้เยอะๆปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและความสำเร็จที่แท้จริง จะเกิดขึ้นกับเราทุกคนอย่างแน่นอนอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม